สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ใส่หมวกและสายรัดหมวกไม่ถึงคางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Tom and Jerry เหมือนเดิม Tom and Jerry Chase จริงๆผมเข้ามาแล้วรอบนึงแหละ แล้วคือต้องอัดใหม่ มันน่าเศร้า ที่ต้องอัดใหม่ก็คือ ผมโดนเรียกให้ไปพับผ้านะครับ เรื่องมันน่าเศร้าจริงๆ เมื่อกี้อะไรเนี่ย บูสลีเลย โอเค นี่อะไร คืออะไรวะ อ๋อ สตรีม ให้ไปดูทำไม โอเค ของฟรี ใช้เลยแล้วกัน โอเค อาจจะเงียบหน่อยนะครับ เพราะไม่มีอะไรจะพูดแล้วจริงๆ คลิปผมอาจจะไม่ได้ลงทีๆนะครับ เพราะว่า ผมนั้นไม่ว่าง จริงๆ วันนี้จะมาเล่น จัดอันดับแล้วกันนะ เป็นแมวบ้าง วันนี้เป็นแมวบ้างครับ เป็นแมวบ้าง ไม่ใช่ว่าเล่นแต่หนู เราต้องเก่งทั้งสองอย่างนะครับ เก่งนี่เราต้องเก่งให้ถึงที่สุด ต้องเก่งหลายๆเรื่อง โอเค แมวคาร์บอยเหมือนเดิม เอ๊ะ ไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมแอบไปเล่นมา <laughs> โอเค ล็อกตัวละครเลยแล้วกัน กดให้หมด แล้วก็เริ่มเล่นกันได้ มีใครเปิดไมค์บ้าง ไม่มีใครเปิดใช่ไหม โอเค เราก็ไม่เปิดก็ได้ อือฮึ อะไรครับนี่ โอเค เจ้าหนูตัวนี้จะเป็น ตัวเด่นในรอบนี้
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อ๋อฮะ มีประตูนู่นประตูนี่ คือเราต้อง ไปวางกับ ดักที่ประตูเหรอ
A robot mouse is on site.
อ่าฮะ ผมไม่ได้ค่อยเล่นแมวนะ มานี่เลยหนูน้อย ไอ้เจ้านึกว่าหนู ไอ้บ้า หุ่นยนต์หนู อยู่ไหนวะนี่ โอ้ย ผมระเบื่อแมวมันขึ้นบันไดไม่ถูกใจผม อยู่ไหนวะเนี่ย อะไร ผมว่าผมไป วางนี่ไง นี่ วางนี่ซะเลยนี่ ผมตีไม่เก่งแล้วอะ ผมตีไม่ถนัด เนี่ย
A mouse is on site.
เรียบร้อย มันจะออกมาไหม เฮ้ย ออกมาว่ะ เปียบเขาให้ โป๊ะเขาให้ เฮ้ย มันแปะไม่โดน ครูดาวนี่ว่ะ โป๊ะไม่โดนอีก เรียบร้อย อุ๊ย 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 หายตัวว่ะ เอาว่ะ อย่างกับมายากล เรียบร้อย ทักษะการเล่นแมวของเรามัน โอ้ย เอาตบพอไม่โดนอีก
The mice have picked up some cheese.
อะไรวะเราเล่นกากขนาดนั้นเลย นี่ แล้วไอ้แส้นี่มันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย โป๊ะ โป๊ะ เอ๊ะ นี่ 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 โอ๊ย ไม่นะ ไปเลยกระทิงน้อย โอเค เหยียบใส่เศษแก้วอีก เอ้ย ผมเล่นกากเองอะคุณผู้ชม ผมผิดเอง ผิดเองที่เล่นกาก โอ้ย อีกแล้ว อยู่แถวนี้แน่ๆ เชื่อผมดิเพราะชีสอ ยู่ตรงนี้
They've pushed through a wedge of cheese.
เอาแล้ว หนูได้ชีสหนึ่งอันแล้วอะหนูเอาชีสเข้ารังหนึ่งอันแล้ว เออ แมวก็เก็บลูกบอลไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะ
The mice have picked up some cheese.
ไอ้หนู บักหนูน้อย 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 บักหนูน้อย
The mice have picked up some cheese.
ได้ดิหนู โอเค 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 ไอ้นี่เล่นไม่เป็นแน่ๆ บอกตรง นี่ <laughs> ไอ้แส้เนี่ยมันช่วยอะไรได้
They've pushed through two wedges of cheese.
นี่ นี่
A mouse has been rescued.
นี่ หนูตัวนี้นี่มันเล่นไม่เป็นแน่ๆเลย
The mice have picked up some cheese.
มาดิ เอาจริง เอาจริง
A mouse has been rescued.
เอามันเล่นไม่เป็นเหรอเนี่ย เอาจริงดิ เอา
The mice have picked up some cheese.
คุณ เล่นไม่เป็นจริงๆเหรอ แปะเขาให้
A mouse has been rescued.
เอาไม่หนีอะเพี้ยน เพี้ยน เอาเพี้ยน หรือว่ามันยอม เอาเพี้ยน เพี้ยนจะหมดเวลาแล้วนะเพี้ยน
They've pushed through three wedges of cheese.
เอาเพี้ยน เพี้ยนมันมาช่วยแล้วเพี้ยน
A mouse has been rescued.
เอามาแล้วเพี้ยน เพี้ยนไปแล้วเพี้ยน เอาไปแล้วเพี้ยน เอาไปแล้วเพี้ยน เพี้ยน เพี้ยนไปแล้วเพี้ยน เอาไปแล้วเพี้ยน skill หมด เอาไปแล้วเพี้ยน เพี้ยน เพี้ยน โอ๊ยโอ๊ยเรียบร้อยเหลือ5 4 3 2เอาแม่เราต้องไปจับหนูตัวอื่นบ้างวะโอ๊ยเหยียบอีก เหยียบ เหยียบอีก เหยียบอีก
They've pushed through four wedges of cheese.
หนู ไอ้หนูอยู่ไหน เออ มันช่วยได้อีก
A mouse has been rescued.
คุณผู้ชมมันช่วยได้ มันช่วยเพื่อนมันได้วะเราไม่ยอมเว้ย เออ บอกตรง
A mouse has been eliminated.
อาจมีเสียงรบกวนนะครับ เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง โอ้โห ดูมันเก็บชีสดิเอาตรงโมโหมาก โมโหมากที่หนูเล่นแบบนี้กับเรา
The mice have picked up some cheese.
เราไม่ยอมละ เราไม่ยอมแล้วเพื่อน เอาเพี้ยน เพี้ยน เพี้ยน เอาจะช่วยเพี้ยน เพี้ยน ตัวนี้มันเล่นไม่ค่อยเป็นซะด้วย เอาเพี้ยนมาช่วยเพี้ยนดิเพื่อน เอาเพี้ยนเอาเพี้ยนไม่โดนอีกเพี้ยนเพี้ยน เอาเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน ต้องไปห้องอื่นอีกแล้วเพี้ยน ผมว่า มันออกได้วะ
A mouse has been rescued.
นี่ไงมันหนีได้
The mice have picked up some cheese.
เพี้ยนเพี้ยนโดนจับแล้วเพี้ยน
A mouse has been rescued.
เราจะแพ้แล้ววะ จะแพ้แล้วโอ้มันสโลว์อีก ผมละหัวร้อน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้ว เอาหนูพวกนี้หนูพวกนี้มันไม่รู้จักทอมตัวนี้ซะแล้ว
A mouse has been eliminated.
เราคือทอม เจ้าแห่งตะวันตก ขอบคุณมากกระทิง กระทิงแม่งพุ่งมาพอดี โอเค เอาตรงนี้แหละ แล้วเจอรี่อีกตัวหายไปไหนวะ เฮ้ยคุณผู้ชมเรามีโอกาสชนะว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
A mouse has been rescued.
นี่ นี่ แล้วก็จับมาอีกนี่วิธี นี่นี่เขาให้ โอ้โอ้โอ้มันแทงมันแทง โอ้ยโอ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่
A mouse has been eliminated.
นี่แมวชนะบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนเราเล่นแมวก็เป็นนะบอกไว้ก่อน ปึ๊บ เย่ บอลไอวีโอเค โอเค วันนี้เล่นอีกตาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ มีอะไร อะไรอีกเนี่ย โอเค ทำไมดอกกุหลาบใช้แล้วมันทำไม อ๋อ แค่เนี้ย รับทั้งหมด เย่ โอเค มีอะไรบ้าง มันมีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย มีผ่อนคลายฝึกฝนปลากลัว เอาปลากลัวบ้างเราไม่ค่อยได้เล่น หรือไม่เคยเล่นให้คุณผู้ชมดูเลย ไม่รู้จำไม่ได้ เราเป็นตัวอะไรดี ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะครับ อุ๊ย เชอรี่ เชอรี่ เก็บชีสได้เยอะอย่างนั้นเลย พกโล่พิทักษ์ติดตัว ยังสามารถบินล่อนได้อีกด้วยนะ โอเคเลือกตัวนี้แหละ ไม่ต้องสนใจรูปเมื่อกี้นะครับ แชทกลุ่ม โอเค อ่าฮะ ผมเลยอยากจัดการทอมเหลือเกิน นี่ โอเค มันก็จะเหมือนคุกกี้รันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ แค่มีปุ่มกระโดดและปุ่มขว้างของ โยนของ เห็นไหม ง่ายๆ ใครดูไม่ทันก็เรียบร้อย นี่เราต้องกดให้รัวๆที่สุดครับ โอเค แล้วเราก็จะได้คะแนน แล้วก็ชีสมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนึงยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย โอ้มีบินล่อนด้วยว่ะ นี่ไงที่เขาบอกว่าตัวนี้มันสามารถบินล่อนได้ โอเค ไหนวะ บินยังไงวะ อ๋อ อย่างนี้นี่ โอ้โห เท่จัด คุณผู้ชมครับ ผมขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร เราเล่นไป นะครับ มันกดอย่างนี้นี่เอง โอ้ บินล่อน โอ้ โคตรดีตัวเนี้ย บอกเลย โอ้ย เกือบโดนกับดัก โอ๊ย ติด โอเค ไม่เป็นไร อือฮึ ถือว่าใช้ได้ ขอเล่นอีกตาหนึ่ง หาตัวละครที่มันดีๆดิ ที่มันเก็บชีสได้เยอะๆ มีไหม นี่ไง นี่ไง นี่
โทรบอกลุง
หนูน้อยจากประเทศจีน มันชื่อทัฟฟี่ใช่ไหม โอเค เย้ ตัวเล็กจังเลยตัวนี้ เอาลืมกดตีว่ะสัน ลืมกดโยนของว่ะสัน นี่ นี่ไง นี่ เหมือนเรามาทรมานทอมยังไงก็ไม่รู้นะครับ กดโยนซะเลยนี่ อ๋อ ตัวนี้คือมันพกซ่อมไว้ตลอดเวลาเลยเหรอ อ๋อ แล้วมันก็มีคูลดาวน์ด้วย เดี๋ยวล่ะ รัวนิ้ว โอเค อ่าฮะ เอ้ย ตก ขอโทษ ไม่เป็นไร ขออีกสักตาหนึ่งดิ นี่ตรงนี้เก็บชีสเยอะ ผมชอบชีสผมไม่เอาคะแนน มีชีสที่เรียงเป็นรูปทอม แล้วก็แอน แล้วก็เจอรี่ โอเค เกมเขาทำมาได้สวยมาก ผมไม่ได้เล่นนาน ผมอาจจะดูแบบแปลกๆ โอเคครับ ผมมีอะไรจะบอกนะครับ ว่า กำลังจะมีช่อง YouTube อีกช่องนะครับ ก็คือ Perk CS นะครับ เป็นชื่อของพวกผมรวมกัน3คน เอาบางคนบอกว่าพวกผมคือใคร ผมนะครับ ก็คือช่องโปร Prod NajA กับ ก็คือชื่อผมคือช่อง คือชื่อโปรดใช่ไหม เปิร์กนี่จะมี P U P U อะไรวะ เอาลืมซะแล้ว P U R อ่ะ เอ้ย P U R K นะครับ คือมีดีเลย์ด้วย ขอโทษ P U R K นะครับ ก็คือเปิร์ก P ก็คือผมนะครับ สระ R ก็คือชื่อของมาร์กนะครับ ตัว R ก็คือของมาร์ก ตัว K นี่ของกายนะครับ กายก็คือยังไม่ได้สร้างช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ มาร์กนี่ก็คือช่องน้องนอนมาร์กนะครับ ไม่ใช่น้องนะ นอน ภาษาอังกฤษ นี่ เอ้ย โอ้ยช้าไปหน่อยวันนี้ ตานี้ช้าไปหน่อย โอเค ชื่อรวมกันก็เลยเป็นตัว CH นะครับ CH ก็คือ Channel ตกอีกแล้ว โอเค ได้ชีตมา 228 228 โอเค ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ใส่หมวกและสายรัดหมวกไม่ถึงคางนะครับ ขอบคุณมากๆที่มาดูคลิปนี้ ขอบคุณที่เสียเวลามาดูผมบ่น โอเคขอรับของนิดนึง ก่อนจากกันไป มับเขาให้ รับให้หมด อย่าให้เหลือ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปนี้ บ๊ายบายครับ